สวัสดีค่ะ มาฟังการอ่านไพ่จากช่อง The Tarot Journey ค่ะ เป็นการอ่านไพ่แบบรวมดังนั้นทุกราศีดูได้เลย ทุกคลิปที่โพสต์ไปไม่มีอายุเวลานะคะ เปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบรวมค่ะ พลังงานและคำทำนาย ก็มีทั้งตรงและก็ไม่ตรงให้ดูเป็นความบันเทิงนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ว่าคุณมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง กับความสัมพันธ์ ที่คุณกำลังพบเจอในขณะนี้ ความรู้สึกของคุณในตอนนี้คือคุณ มีความรู้สึกว่า คุณต้องการที่จะ วางแผนอนาคตของคุณเอง รวมทั้ง คุณรู้แล้วว่าคุณจะเอายังไง กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณอยากที่จะมีความรักที่ที่ดี ความรักที่คุณเองก็สามารถ ที่จะเลือกออกแบบได้ พลังงานของคุณเป็นคนที่มีเซนส์ คุณจะรับรู้ได้ว่าคุณควรจะเอาไงต่อเขา ช่วงนี้คุณนิ่งไปเยอะนะคะ ไปโฟกัสในเรื่องอนาคตในเรื่องการทำงานหาเงิน เพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็ ประสบพบเจอกับความสัมพันธ์ที่มันไม่มีความจริงใจ หรือทำให้คุณรู้สึกไม่สามารถไว้วางใจได้ คุณไม่รู้เลยว่าเขาตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกคุณไม่ได้พูดคุยกับคุณด้วยซ้ำ แต่ตัวคุณเองก็ไม่ตาม ขอโทษนะเสียงเริ่มไป ตัวคุณเองก็ไม่ตาม คุณรู้สึกว่าคุณก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีพอ มีคุณค่าพอแล้วคุณก็จริงใจ ทำดีที่สุดแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดเขาไม่อยากบอกคุณ ไม่ แชร์เรื่องราวของเขากับคุณ คุณก็ปล่อย แล้วก็ กลับมาอยู่กับตัวเอง คุณรู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียวคุณก็อยู่ได้ เงียบหน่อย แต่คุณก็รู้สึกว่าบางครั้งความเงียบ การที่คุณไม่ได้ติดต่อเขา เป็นการที่คุณเองก็ได้มีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นด้วย แล้วก็สามารถที่จะเอาเวลาตรงนี้มาคิดทบทวนถึงเรื่องราวทั้งหมด นี่คือพลังงานของคุณค่ะ มาดูพลังงานของเขานะคะ พลังงานของเขาเป็นคนที่ในตอนนี้แทบจะไม่ได้คุยกับคุณจริงๆ แต่ว่าก็ยังนึกถึงคุณอยู่เสมอ เพียงแต่เขาไม่พูด แล้วก็ในช่วงเวลาที่คุณนิ่ง คุณไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของคุณ ตัวเขาก็มีช่วงเวลาที่ได้ไปใช้ชีวิตแบบอิสระ แบบโสดนะคะ มีคบคุยไปเจอคนอื่นๆบ้าง ทำอะไรตามใจตัวเองบ้าง ซึ่งช่วงเวลานั้นคุณก็รู้สึกว่าจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ คุณก็ไปโฟกัสเรื่องเรื่องงานเรื่องเงินของคุณดีกว่า พลังงานเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเขาไม่อยากที่จะคอมมิตกับคุณ ไม่อยากที่จะผูกมัดกับคุณ คุณก็ปล่อยนะนี่เป็นอารมณ์แบบนั้น ตัวเขาเองเวลาที่คุณปล่อยเขาให้เป็นอิสระ ไปทำอะไรตามที่เขาต้องการ ตัวเขานะคะในช่วงเวลานั้นกลับมีความรู้สึกว่าแทนที่เขาจะมีความสุข ความเบิกบาน แล้วก็มีความสุขกับชีวิตที่ไม่ต้องผูกมัดกับคุณ เขากลับไปเจอเรื่องราวอะไรเยอะแยะที่ค่อนข้างเครียด แล้วก็จะต้องสะสางมากมายนะคะ กลายเป็นว่าพอไปใช้ชีวิตแบบโสดแล้ว มันเหมือนกับต้องเจออะไรมากมายมารุมมารุมเร้า ให้เขาต้องแก้ไข มีเรื่องยุ่งเหยิงเกิดขึ้นมากมายนะคะ ในฝั่งของเขา มันทำให้เขาเองนะคะ ได้เกิดมีความรู้สึกนึกถึงคุณขึ้นมา นึกถึงวันเวลาเก่าๆ ช่วงเวลาที่เคยมีความสุขกับคุณ ช่วงเวลาที่เคยดีกัน เคยโรแมนติก เคยมีความสัมพันธ์ที่ที่ดีต่อกันนั่นเอง มันทำให้เขาคิดหวนคืนตรงนี้ เป็นพลังงานคนรักต่างวัยได้นะคะ แล้วก็เป็นคนต่างชาติได้ รักมีระยะทาง หรือว่ารักจากโซเชียลออนไลน์ได้เหมือนกัน ซึ่งในช่วงเวลานี้นะคะ ตัวเขาก็ต่างคนต่างอยู่กับคุณนะคะ เขาก็อยู่ดีของเขาได้เรื่อยๆ ในไพ่อันเนี้ยฝั่งคุณคุณก็อยู่ของคุณแบบ แบบเงียบๆนะคะ ใช้ชีวิตเงียบๆสันโดษ ทางฝั่งเขาก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขสบาย ความพอใจ ก็แบบว่าต่างคนต่างอยู่นะคะ เพียงแต่เขาเองในขณะที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะง้อเขาละ คุณปล่อยเขาไปดีกว่า ทางฝั่งคนนี้ค่ะ เขากลับมีความรู้สึกว่าอยากกลับเข้ามาเป็นฝ่ายเข้าหาคุณแทน คือพอไปโสดแล้วอะค่ะ มันต้องมีอะไรหลายอย่างเข้ามาในชีวิตอะค่ะ ทำให้กลายมาเป็นว่าเขาคิดถึงคุณ ขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์เพิ่มนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์มันเป็นความรักที่ต้องพยายามอดทน แล้วก็ใช้ความทุ่มเทเยอะนะคะ ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขานะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีเรื่องของ การ ทำร้ายความรู้สึก หรือว่าความสัมพันธ์มันต้องจบลงไม่เป็นไปตามที่หวังไว้ ถึงแม้ว่าจะรักกันก็ตาม ทำให้ต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกที่ยังคิดถึงกันและกันอยู่ จนบางครั้งก็ นอนไม่หลับ เอาเรื่องของกันและกันมาคิดถึง อันนี้จะเป็นพลังงานเขาหรือคุณก็ได้นะคะ ที่คิดถึงแต่ถ้าหนูดูแล้ว ทางเขาก็คิดถึงคุณนะคะ มันเหมือนกับต่างคนต่างคิดถึงนะคะ จริงๆคิดถึงทั้งคู่แหละนะคะ เขาคิดถึงแล้วอยากจะกลับมา ส่วนคุณคิดถึงแล้วคุณไม่ง้อ เพราะว่า คุณรู้สึกว่าเขาคนนี้ก็เป็นคนที่เจ้าชู้เหมือนกัน ก็ ถ้าจะไปก็ไป เป็นความรู้สึกที่คิดถึงแต่ก็ไม่ง้อนะคะ ทางฝั่งคุณ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันนะคะว่า มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ว่า ในช่วงเวลานี้ ในช่วงเวลานี้เนี่ยเขาจะ ติดต่อเข้ามาไหม เพราะว่าความรู้สึกเขาอยากจะกลับมา เขาจะติดต่อมาหาคุณไหมคะ ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งถ้วย คุณจะได้รับการ ติดต่อมาจากทางฝั่งของเขานะคะ ดูแล้วนี่คือ ด้วยความคิดถึงที่เขามีกับคุณนะคะ มันทำให้เขาอยากกลับมา แล้วก็ ช่วงเวลาที่ห่างกัน เขาได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง จนทำให้ สิ่งที่เขาไปเรียนรู้มาค่ะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม นะคะ มันล้วนมีผลต่อความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณ และตัวเขาเองก็อยากที่จะกลับมาสานความสัมพันธ์ใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง มีความรู้สึกที่ยังคิดถึงคุณ รับรู้ความรู้สึกของกันและกันได้นะคะ แล้วก็ จะมีการทักมาหาคุณนะคะ อยากไปต่อนะคะ การกลับมาของเขาในครั้งนี้ จะเป็นการกลับมาที่ ดีขึ้นกว่าเดิม ตัวเขานะคะ จะกลับมาพร้อมกับ ความความพร้อมในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ รวมทั้งเขาต้องการที่จะกลับมาเป็นครอบครัว กลับมาเป็นคนรัก ต้องการที่จะสานความสัมพันธ์ แต่งงานได้ก็คือจะแต่งเลยนะคะ สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์จนถึงขั้นนั้นได้เลย เพราะว่าดูเรื่องการเงินของเขาก็มีความพร้อมด้วย เดี๋ยวขอดูพลังงานของคุณนิดนึงนะคะ พลังงานของคุณถ้าเกิดเขากลับมาแล้วทำตัวดี นะคะ คุณจะให้โอกาสเขาค่ะ เป็นความรู้สึกนะคะว่าเออคุณจะให้โอกาส มาดู สรุปความสัมพันธ์กันแล้วกันนะคะว่า ความสัมพันธ์นี้ เขา จะทำเช่นไร เขารู้สึกว่าคุณเป็นเนื้อคู่อะค่ะ เป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เป็นคนของโชคชะตานะคะ ดังนั้น อะไรที่เคยแห้งแล้ง ความสัมพันธ์ที่เคยจืดชืด หรือว่า มันมันไม่มีอะไรที่ตื่นเต้น หรือว่าดูเหมือนจะสายไปแล้วเงี้ย คนคนนี้เขาจะกลับมาสานความสัมพันธ์ต่อ แล้วก็จะพยายามเป็นฝ่ายที่ให้คุณบ้าง นะคะ อะไรที่เคยไม่แฟร์ในอดีต เขาก็จะเป็นฝ่ายที่กลับมาชดเชยให้กับคุณ แล้วก็จะมีการสานความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เขาจะมาขอโอกาส จะ เข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ อืม ถ้าเกิดว่า โอ้โห เป็นไปได้สูงนะคะว่าจะมีการขอ แต่งงานหรือว่าพูดคุยกันในเรื่องของการ คอมมิตในเรื่องของการผูกมัด แบบ อยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยาแบบคู่รักอะค่ะ นะคะ ดังนั้น ถ้าให้ดูสรุปของไพ่ ที่เปิดมา ทางฝั่งของเขาอะค่ะ เขามั่นใจแล้วนะคะว่า คุณคือคนที่ใช่ แล้วก็จะ กลับมาสานความสัมพันธ์ กลับมาเป็นผู้ให้ แล้วก็ขอโอกาส เพื่อที่จะสานต่อจนถึงขั้นได้เป็นครอบครัวได้แต่งงานกัน นะคะ ใครที่ มีความรู้สึก ว่าต้องการจะกลับมาเป็นคนรักกับเขาก็ขอให้รับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ ส่วนใครที่ ที่รู้สึกว่า ขอ move on ก็ขอให้โชคดีค่ะ ขอให้เจอคนที่ใช่นะคะ คลิปเป็นคลิปแรนดอมขอให้ทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการดูนะคะ คลิปแรนดอมทุกประเภทไม่สามารถที่จะ ตัดสิน ชีวิตคู่ของคุณนะคลิป สิบ นาที ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที มันเป็นเพียงแค่ guideline หรือเป็นความบันเทิงนะคะ สถานการณ์จริงให้คุณพิจารณาตามความจริงเลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ